สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับโครงสร้างของอาเซียนนะคะ ในรายการ ASEAN Continue ค่ะ
Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace our goal from the very start, and for prosperity to run. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share for the way of
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรง
รั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เรา ของชาวอาเซียนรวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ที่กันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรง
รั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ มาร่วมใจ มาร่วมใจ มาเลเซียมา กัมพูชา ลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยน
การเดินทางเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบสาม และการประชุมที่เกี่ยวข้อง ณ กรุงบันดาเสรีเบกาวัน ประเทศบรูไนดารุสลาม ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเทศบรูไนดารุสลาม ในฐานะประธานอาเซียนจัดการประชุม ภายใต้หัวข้อหลักที่ว่า All People All Future Together หรือประชาชนอาเซียน เพื่ออนาคตร่วมกัน การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบสาม ไทยได้ผลักดันและต่อยอดประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญ และมีบทบาทที่แข่งขันจากการประชุมผู้นำอาเซียนครั้งที่ผ่านมา รวมทั้งแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนภายหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และผลักดันให้อาเซียนมีเอกภาพในเวทีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นทะเลจีนใต้ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้หารือกับผู้นำอาเซียนอีก เก้า ประเทศ เกิดผลสำเร็จในการกำหนดอนาคตของประชาคมอาเซียนร่วมกัน รวมถึงการวางแผนอนาคตต่อจากปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด โดยนายกรัฐมนตรีได้ย้ำถึงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่อาเซียน เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลง การแก้ปัญหาช่องว่างการพัฒนาผ่านการส่งเสริมความเชื่อมโยง การสร้างภาพลักษณ์ให้อาเซียนเป็นภูมิภาคแห่งความรุ่งเรือง มั่นคง และสันติภาพ การเจริญเติบโตของอาเซียน บนฐานการพัฒนาอย่างยั่งยืน และการสร้างเอกภาพเพื่อรับมือกับความท้าทาย การประชุมอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา ทุกประเทศเห็นพ้องกันว่า ในอนาคตจะต้องมีกรอบในการส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจซึ่งกันและกัน ในระดับภูมิภาคที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงเศรษฐกิจให้มีการเชื่อมโยงกัน รวมถึงการเชื่อมโยงในระดับประชาชน การเชื่อมโยงวัฒนธรรมและความสัมพันธ์อันดี นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องความมั่นคง อยากเห็นเวทีทุกภูมิภาคเป็นเวทีที่สร้างสรรค์ ทิศทางที่ทุกประเทศต้องการคือ ให้ทุกประเทศไม่มองเฉพาะมิติของประเทศตนเอง ต้องมองไกลในระดับภูมิภาค เพื่อให้การเชื่อมโยงของภูมิภาคเจริญเติบโต และต้องหาแนวทางแก้ไขความขัดแย้ง หรือความแตกต่างของประเทศนั้นๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ ในส่วนของประเทศไทยนั้น นายกรัฐมนตรีได้ผลักดันเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร รวมทั้งมีโครงการตั้งศูนย์ช่วยเหลือภัยพิบัติ โดยเฉพาะการมีข้าวสำรอง กรณีเกิดภัยพิบัติ ซึ่งหลายประเทศก็เห็นด้วยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ และเห็นตรงกันว่าควรขยายให้ครอบคลุมในเรื่องอาหารอื่นๆด้วย และควรส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้ในการดูแลอาหาร สำรองให้กับประเทศต่างๆ นอกจากนี้ที่ประชุมยังพูดเรื่องพลังงานสีเขียว และเห็นตรงกันที่จะส่งเสริมพลังงานสีเขียว สำหรับบทบาทของไทยในฐานะผู้ประสานงานอาเซียนกับจีน ไทยได้ประสานความร่วมมือทะเลจีนใต้ โดยมีการประชุมกันหลายครั้ง ตั้งแต่ระดับรัฐมนตรี ซึ่งการประชุมสุดยอดอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาครั้งนี้ บรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดี หลายประเทศเห็นพ้องว่าต้องการเห็นสันติภาพในการเดินเรือทางทะเลให้เกิดขึ้น เพื่อให้ทุกประเทศสัญจรไปมา เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ต้องเป็นความร่วมมือของประเทศเพื่อนบ้าน บนความไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งทุกประเทศให้การยอมรับ จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของไทย
Do you know where I come from?
ขอเดินข้างเธอ เธอก็คงไม่รู้หรอก ว่าปากและใจมันไม่เคยอยู่เยื้องกัน
Pergi dekat, semoga tidak marah, tak bohongmu karena mencintaimu.
Em muốn anh cho anh biết em đã yêu anh, em yêu anh qua tim khó. Tôi vì kiểu nào muốn cho anh biết.
Love has nothing to hide, and my heart is only you. Doesn't matter how things change, but I will always love you.
หากเจ้าบ่ได้ปิดบังก็ใจของข้อยบ่ได้ปิดไผ คิดแนวใดก็เว้าออกไป อยากจะเปิดเผยความจริงจากใจให้เจ้า
Berjalan samamu, dia tidak tahu mulut dan hatiku dekat sama.
សុំធើមតាព្រិនបងបងគួនមានថាអូនទេដេអូនទៅតោព្រោះអូនចរនបងអកចិត្ត
เนกูชิดได้ชิดได้ชิดได้เนกูใจได้ใจได้ใจได้งั้นยินเธอมาเนกูใส่วิสดาแต่สิชินได้
Mau kita pembu hay go ang cô số khói là kinh bù gas. Cano man cala tin hang hun no hiện điệp về đang hala cana hu so go.
Cinta palamu hatiku tidak bohong. Apa kali tu beli shala Kapan lain kali hatiku tidak
รักเธอไม่มีปิดบังก็ใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกกลมๆจะโตแค่ไหนไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังก็ใจของฉันไม่มีปิดใครคิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจ
Just can't keep it inside.
เธอ
Wanna show you how I feel. Baby, please don't be so shy. Just show your love to me.
รักเธอไม่มีปิดบังก็ใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกกลมๆจะโตแค่ไหนไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังก็ใจของฉันไม่มีปิดใครคิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจเธอ